สวัสดีนะคะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับสายฝนสำหรับช่วงฤดูที่จะเปลี่ยนผ่านจากปลายฝนเข้าสู่ต้นหนาวนี้ก็คือเวลาเดียวกันกับที่ดอกตีนเป็ดกำลังจะบานสะพรั่งพุ่มเต็มต้นปล่อยลมโชยช่วงหัวค่ำพัดพาเอากลิ่นเฉพาะตัวฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณนั้นซึ่งควรจะส่งกลิ่นหอมน่าประทับใจแต่ว่ากลิ่นของดอกตีนเป็ดนั้นกลับให้ความรู้สึกแตกต่างเป็นสองขั้วตรงกันข้ามแม้จะมีบางคนชอบอยู่บ้างเอ่ยปากชมว่าดมแล้วชื่นใจจริงๆคล้ายกับกลิ่นที่ต้อนรับการมาถึงของฤดูหนาวแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่คิดแบบนั้นเพราะกลิ่นดอกตีนเป็ดนั้นฉุนและเหม็นเกินทนไหวแค่ได้กลิ่นอ่อนๆก็เพียงพอจะทำให้เวียนหัวขึ้นมาทันควันกลายเป็นต้นไม้ที่มีทั้งคนรักและคนชังบางคนเอ่ยปากว่าถึงขั้นอยากให้ตัดทิ้งเสียยังมีคนอีกหลายประเภทที่ไม่ชอบกลิ่นต้นตีนเป็ดต้นตีนเป็ดนั้นจะพบว่ามีอยู่มากแถบประเทศอินเดียบังคลาเทศและศรีลังการวมไปถึงแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พื้นที่ทั้งหมดที่มีสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้นจึงทำให้ต้นตีนเป็ดนั้นเจริญเติบโตและแพร่พันธุ์ได้ดีกว่าที่อื่นๆนอกจากนี้แล้วก็ยังมีโอกาสพบต้นตีนเป็ดได้ทั่วในบริเวณตอนใต้ของจีนและทางตอนเหนือของออสเตรเลียแล้วต้นไม้ต้นเดียวกันนี้ก็อยู่ต่างพื้นที่ย่อมมีชื่อเรียกหลากหลายขึ้นอยู่กับการที่ว่าคนในท้องถิ่นนั้นๆคิดและรู้สึกต่อต้นตีนเป็ดอย่างไร แต่ว่าทุกชื่อที่นำมาตั้งก็จะสื่อความหมายถึงต้นสายปลายเหตุของสิ่งนั้นเสมอในภาษาสันสกฤตนั้นเรียกต้นตีนเป็ดนี้ว่าสัปตะปารณีหรือว่าสัปตะปารนาหมายถึงเจ็ดใบแปลตรงตัวตามรากศัพท์สันสกฤตสัปตะหรือว่าสัตตะหมายถึงจำนวนเจ็ดและปารณีหรือปารนานั้นหมายถึงใบไม้สันนิษฐานว่าตั้งชื่อตามจำนวนใบที่ผลิออกมาจากบริเวณก้านก่อนถึงช่อของดอกซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็นับได้ครบเจ็ดใบพอดีแต่ในความเป็นจริงจำนวนใบมีอยู่ระหว่าง สี่ถึงแปด ใบก็มีนะคะสำหรับในภาษาไทยนั้นจะมีชื่อสองชื่อ ชื่อแรกนั้นเรียกตามภาษาสันสกฤตว่าสัตบรรณหรือพญาสัตบรรณอีกชื่อหนึ่งก็คือตีนเป็ดเรียกตามลักษณะใบไม้ที่เห็นเป็นใบเดี่ยวปลายมนโคนแหลมก้านสั้นและแตกใบออกรอบข้อเป็นวงเรียงกันคล้ายตีนของเป็ดแต่คนในประเทศอินเดียเรียกต้นตีนเป็ดนี้ว่าชัยดอนกาจาดหมายถึงต้นไม้ปีศาจหรือว่า เป็นที่สิงสู่ของภูตผีปีศาจและวิญญาณร้ายต้นไม้นี้จึงส่งกลิ่นเหม็นเน่าในเฉพาะเวลากลางคืนความน่าหวาดกลัวจากความไม่รู้นี่เองทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ต้นตีนเป็ดเลยหรือคิดจะทำลายทิ้งกลายเป็นว่าช่วยให้ต้นตีนเป็ดนั้นเจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ได้ตามธรรมชาติจนแพร่กระจายไปทั่วประเทศอินเดียเมื่อเวลาผ่านไปแล้ว ความเชื่อเรื่องความชั่วร้ายของต้นตีนเป็ดก็ค่อยๆลดน้อยลงจนมีคนเริ่มหาวิธีการนำต้นไม้ชนิดนี้มาใช้ประโยชน์มากขึ้นอย่างเช่นในรัฐเกระมีประเพณีเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวผลผลิตในระหว่างเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนกันยายนนี้โดยจัดขึ้นเป็นเทศกาลประจำปีที่เรียกว่าโอนัมเอกลักษณ์ของงานนี้อยู่ที่การแต่งกายของนักเต้นระบำเพราะว่าทุกคนจะต้องสวมหน้ากากไม้และแกะสลักเป็นใบหน้าของเทพเจ้าตามคติความเชื่อของคนอินเดียขณะที่ภาษาอังกฤษเรียกต้นตีนเป็ดว่า Blackboard Tree เพราะในอดีตนั้นคนนิยมตัดลำต้นมาใส่เป็นแผ่นก่อนนำไปทำกระดานชนวนและกระดานดำรวมถึงการนำเยื่อไม้ที่ได้จากต้นตีนเป็ดมาทำเป็นกระดาษด้วยเหตุนี้ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสิบนั้น โรเบิร์ตบราวน์นักพฤกษศาสตร์และนักบรรพชีวินวิทยาชาวสกอตได้ตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ให้ต้นตีนเป็ดว่า อันสโทเนียสโคราลิสคำว่าอันสโทเนียมาจากชื่อของชาญอันสตันนักพฤกษศาสตร์ชาวสกอตและศาสตราจารย์ด้านพฤกษศาสตร์ประจำมหาวิทยาลัยเอดินเบิร์กประเทศสกอตแลนด์ที่ชาวบราวน์เคารพนับถือส่วนคำว่าสโคราลิสมาจากรากศัพท์ของภาษาลาตินสื่อถึงปัญญาและความรู้เป็นการตั้งชื่อให้สอดคล้องกับการนำมาใช้ประโยชน์จากนั้นยังค้นพบเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ก็คือชินการมาลีปกรณ์พงศาวดารต้นฉบับของภาษาบาลีตามความเชื่อทางศาสนาพุทธแบบเถรวาทโดยอ้างอิงถึงต้นตีนเป็ดด้วยว่าชื่อสัตตบันหรือว่าสัตตปนะว่าเป็นต้นไม้ที่พระตัณหังกรพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าองค์แรกในสารมันทกัปใช้ประทับตรัสรู้ต้นตีนเป็ดได้สลัดทิ้งภาพจำการเป็นที่สถิตของปีศาจสู่ภาพเอกลักษณ์ที่ดีกว่าคือต้นไม้แห่งการตื่นรู้พร้อมกับเชื่อใหม่ทำนองที่ว่ากลิ่นฉุนๆของดอกทำให้ผู้ที่ดมนั้นมีสมาธิจดจ่ออยู่กับความคิดของตนแนวคิดเรื่องนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของธรรมเนียมการปฏิบัติประจำวิศวภารตียูนิเวอร์ซิตี้โดยอาจารย์ผู้ประสาทวิชาจะเป็นคนมอบช่อตีนเป็ดนี้ให้กับบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาเกิดขึ้นครั้งแรกโดยรพินทรนาถฐากูรปราชญ์ชาวอินเดียคนสำคัญของโลกผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสามวิศวภารตียูนิเวอร์ซิตี้ตั้งอยู่ที่เมืองแฝดสันตินิเกตันและศรีนิเกตันในเขตของรัฐเบงกอลตะวันตกของอินเดียสำหรับมหาวิทยาลัยวิศวภารตีนี้ได้รับการแต่งตั้งโดยรพินทร์วรนาถากุลเป็นส่วนสำคัญของเมืองสันตินิเกตันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดย ยูเนสโกนะคะ ต้นตีนเป็ดมาอยู่ที่ผิดที่ผิดทางในเมืองใหญ่หรือว่าในพื้นที่ที่อยู่อาศัยจนส่งกลิ่นรบกวนช่วงต้นหน้าหนาวแทนที่จะอยู่ในป่าดิบชื้นและดิบแล้งเป็นเพราะความไม่รู้หรือรู้เท่าไม่ถึงการของคนที่นำมาปลูกเนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายทนทุกสภาพอีกทั้งช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีที่สำคัญคือเป็นไม้เบิกร่องหมายความว่าแผ่ขยายลำต้นและกิ่งก้านสาขาได้เร็วคอยทำหน้าที่ให้ร่มเงากับต้นไม้ที่อยู่ข้างกันข้อดีเหล่านี้ของต้นตีนเป็ดทำให้คนส่วนใหญ่มองข้ามกลิ่นฉุนรุนแรงของดอกตีนเป็ดไปหากนำดอกตีนเป็ดไปตรวจวิเคราะห์จะพบว่าเบื้องหลังกลิ่นฉุนขึ้นจมูกประกอบไปด้วยน้ำมันหอมระเหยมากกว่า สามสิบสี่ ชนิดที่ผสมปนอยู่รวมกันในปริมาณที่เข้มข้นมากโดยมีสารลินาลูนนั้นเป็นองค์ประกอบหลักสารชนิดนี้จะกระตุ้นระบบประสาททำให้ยิ่งรับกลิ่นได้ไวขึ้นเป็นกลิ่นเหม็นชวนปวดหัวโดยเฉพาะกับคนที่แพ้น้ำมันหอมระเหยกลิ่นเพียงน้อยนิดก็ทำให้อาเจียนได้เหมือนกันกลิ่นของดอกตีนเป็ดอาจทำให้ใครหลายคนรู้สึกรำคาญและไม่สบายใจไปบ้างในช่วงฤดูหนาวลมก็จะพัดเอากลิ่นหอมฉุนที่หลายคนคุ้นเคยจำนวนหนึ่งที่รู้สึกแขยงเข้าไส้อย่างกลิ่นของดอกพญาสัตบรรณหรือว่าต้นตีนเป็ดให้ตลบอบอวนไปทั่วแต่หลายคนก็หารู้ไม่ว่าต้นไม้เจ้าปัญหาข้างต้นนี้ก็มีบทบาทโดดเด่นอยู่ในคัมภีร์พุทธศาสนาระดับเดียวกับต้นโพซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้ของพุทธเจ้าท่านเพราะพญาสัตบรรณก็คือต้นไม้ที่พระอดีตพุทธเจ้าท่านได้ประทับตรัสรู้เช่นกันอย่างในคัมภีร์ของบาลีพุทธวงศ์อธิบายถึงเรื่องนี้ไว้ว่าพระอดีตพุทธเจ้าว่าเป็นพระพุทธเจ้าก่อนพระสักยะโคดมพุทธเจ้าก็คือพระพุทธเจ้าสิทธัตถะพระพุทธองค์ปัจจุบันประกอบไปด้วยพระพุทธยี่สิบเจ็ดองค์พระโคดมระดับที่ยี่สิบแปดในชินกาลมาลีปกรณ์ที่พระรัตนปัญญาเถระรจนาเป็นภาษาบาลีเป็นตำราเล่มสำคัญที่เล่าถึงพระอดีตพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ได้ระบุไว้ว่าในสารมันทรกัปนั้น มีพระพุทธเสด็จอุบัติสี่พระองค์ได้แก่พระตัณหังกร พระเมธังกร พระสรณังกร พระทีปังกร สำหรับพระตัณหังกรพุทธเจ้า พระอดีตเป็นพุทธเจ้าลำดับแรกได้รับการพรรณนาการตรัสรู้ของพระองค์ไว้ดังนี้ในพุทธสีพระองค์นั้นพระโพธิสัตว์ตัณหังกรบำเพ็ญบารมีสิบหกอสงไขยแสนกัปมาแล้วทรงเกิดเป็นพระราชโอรสของพระนางสุนันทาอัครมเหสีของพระเจ้าอานันทะในนครปุปผาวดีครองฆราวาสอยู่หนึ่งหมื่นปีได้เสด็จออกมหาภิเนษกรมทรงกระทำความเพียรอยู่เจ็ดวันแล้วตรัสรู้เป็นพระพุทธที่โคนต้นพญาสัตบรรณหรือว่าต้นตีนเป็ดขาว ดำรงพระชนอยู่หนึ่งแสนปีจึงได้ปรินิพพาน ไม่พบหลักฐานชี้ชัดว่าเหตุใดคัมภีร์พุทธศาสนาจึงให้ความสำคัญกับต้นพญาสัตบรรณถึงขั้นให้เป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระอดีตพุทธเจ้าหลังพระตันหังกรมีเพียงร่องรอยความเชื่อในอินเดียที่นิยามไว้ว่าต้นไม้นี้คือสัญลักษณ์การตื่นรู้เพราะว่ากลิ่นฉุนของมันทำให้มนุษย์เกิดสมาธิจดจ่อแล้วเกิดสภาวะตระหนักรู้สำหรับเรื่องราวของพญาสัตบรรณก็ขอจบไว้โดยสรุปเพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่ยังมีความสนใจในคลิปวิดีโอต่อไปหากว่าท่านยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะเพื่อที่ว่าจะไม่พลาดเรื่องราวที่ดีๆมีสาระในครั้งต่อไปสุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะสวัสดีค่ะ